พอแล้วนะ
ใส่หลายแซ่บหลายมะเขือเทศ
เปรี้ยว ปู
ใส่พอมา
ปูครับ
ปู
ปูหน้าดองครับปูหน้าดองของแท้ โอ้ แล้วครับปลาร้าครับปลาร้า ใส่ปลาแดกอีก ช้อนหนึ่งครับ มักเข้มใส่หลายมักบ่เข้มใส่น้อย
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกครับ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้แหละครับเครื่องปรุงยั่วก่อนมันครับยั่วก่อน
ผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล
ใส่เส้นครับ
เส้น
เส้นบก
อืมแซ่บ
นี่ครับ มันมีตำทะเลตำทะเลพี่น้องตำทะเลมาเลยตำไส้กุ้ง กุ้งสดครับกุ้งสด ไปกินกันครับไปกินกันครับเป็นเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอผมเวลาครับช่อง Pol Silver ครับ วันนี้ก็มากินส้มตำอยู่กลางป่าครับวันนี้ครับ
ตำกุ้งสด
ในบ้าน ครับ ตำกุ้งสด
ผักก็บ่มีหยังหลายเด้อมื้อนี้แตง ผักกาดขาว แล้วก็ผักสลัด ผักหลายอยู่ต้นหอมขาดบ่ได้ต้นหอม
ขนมจีนน้ำครับขนมจีนมานี่
ต้นหอมแล้วก็ ผักหอมป้อม
ผักชีลาวผักชีลาวครับ
ผักชีลาวหอมป้อม บัดนี้มา
วันนี้อยู่
มามามากินนำกันเด้อจ้า
ปลาครับปลาครับเนี่ยทั้งหลังครับปลากล้วย
กินนำกันเด้อ
โอ้บรรยากาศดีย่ำแรงครับพี่น้องครับมาเด้อกินกันนะครับเด้อ
มาเลยไปเฮาลุย
ส้มตำคือเก่าครับ
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดนี่ครับ กุ้งสดกุ้งสด
กุ้งสดสดกุ้งสดได้นั่นแล้วมื้อนี้ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมจับจับพี่น้องจับ มาครับมา
ต้นหอม
เสียงว่าชัดปานไหนก็ ขออภัยเด้อท่านผู้ชมเมื่อมื้อนี้ อยู่ข้างนอกครับอยู่ข้างนอก
กุ้ง ล้างโซดาแล้ว แช่โซดาไว้แล้ว ห่อเลยห่อคือเก่า ซ้อน
อืม
สอนมานี่
กุ้งทะเลกลางป่าครับมื้อนี้ครับ
สดน้ำเลย ห่อเลยเด้อ
นะครับ ห่อกุ้งเลยครับนี่ครับ <coughs> ห่อกุ้งกับส้มตำคือเก่าครับแซ่บคือเก่าพี่น้อง
ผักหอมป้อม
กิน
ผักชี
<coughs> กินจักหน่อย อืมครับพอ
ผักสลัดห่อคือเก่า
ผมแซ่บอยู่ กุ้งสดใส่ส้มตำ
กุ้งสดสด
ตำทะเลครับมื้อนี้ตำทะเล อืม ห่อด้วยขนมจีน
ต้นหอม
เนี่ย
ขออนุญาตใช้มือด้วยพี่น้องเอ้ย
มือลุยเลย แซ่บ ผักนี่ก็มือสีก็เลยท่านผู้ชม โอ้บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้นอกอยู่ข้างนอกครับ กลางป่ามื้อนี้กลางป่า ข้างหลังมีแต่ป่ากล้วยครับบรรยากาศดีแท้ครับยามแลงครับ ใส่กุ้งสดๆ เนี่ย อืม ยัง
สลัด
โอ้สลัด สลัดสีครับสลัดสี
ต้นหอมกับ หอมกับ ชีลาวหอมป้อม ลุยเลยบัด
มันจีเป็นกว้างเลยบัด อืม ครับครับครับ อ่ากุ้งสดเขาท่าอยู่ครับ ตำส้มตำส้มตำใส่กุ้งสด เนี่ย อ่าตัว อืม
อืม
ได้ยินเสียงหมอกล้องไกลเนาะ <coughs> บ่ฮู้ว่าเสียงเป็นไดเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ กล้องอยู่ไกลไปหน่อยนึงครับ
นั่นกิน สดน้ำใส่เลย อืม
ครับบ่ บ่ตำได้บาดนี้
อืม สดน้ำเลย
ห่อไหมครับห่อไหมห่อสลัดไหม
เบิ่งคือบ่เผ็ดแต่ว่าเผ็ด
เผ็ดบ่ ครับ อากาศยามแลงครับเย็นสบายครับอากาศยามแลง ครึมๆคือฝนสิตก เมื่อวานก็บ่ตกครับ บรรยากาศดี
ใส่มือเลย ยุม ขอบคุณ
น้ำรส อืมวันมา วันเริ่มมาแบบ คำลงคำลงวันเริ่มมา
คำใหญ่ๆ
ปาดตัว แซ่บ ไป
อืม ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่อง Pol silver นี่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจคนเฮ็ดคลิปไปเด้อครับ นี่ละกดติดตามอยู่นี่แหละครับ ข้างล่างนี่ครับ กดติดตามอยู่ข้างล่างครับ
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ เดี๋ยวจะมี คลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ
สำหรับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะจ้าพี่น้อง สุขุสุคนเด้อจ้า ฝากแหน่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับ